เปิดเทอมเนี้ยได้เรียน onsite สักที แต่ว่าโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ เพราะว่าไม่มีใครคบเราเนี่ย แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ฮะไม่เป็นไรก็แย่ละ ดูทำหน้าดิ อย่างนี้ต้อง how to หาเพื่อนเร่งด่วน วิธีที่หนึ่ง ยิ้ม ยิ้มให้เขารู้เราเป็นมิตร
โอ้ย จะยิ้มได้ไงวะ เรื่องตลกก็ไม่มี เอาวะ
เดี๋ยว ลืมไป นี่มันยุคใส่แมส ยิ้มไปใครจะเห็นน่ะ อ่ะ ดูนี่ วิธีที่สองแนะนำตัวให้โลกจดจำ
หวัดดีเรามอส สูง170เธอชื่ออะไรอ่ะ พ่อชื่ออะไรอ่ะ แม่ชื่ออะไรอ่ะเรียกหมาพันธุ์อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ ปกติแนะนำตัวอย่างนี้จริงอะเริ่มบทสนทนาให้มันธรรมชาติหน่อย
นี่เมื่อวานอ่ะเราเรียนกับอาจารย์คนหนึ่งเว้ยน่าเบื่อมากสั่งงานเยอะมากวันก่อนนู่นนะเว้ยอาจารย์แม่งบ่นบ่นตั้งแต่ฝุ่นบนพื้นบนเพดานแกเคยเรียนกับเราปะอ่ะเคยปะไม่เคยอ๋อไม่เคยกันเดี๋ยวแป๊บนึงยกเก้าอี้แป๊บ
เออ ไอ้หนุ่ม มันจะธรรมชาติเกินไปหรือเปล่าวะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะ วิธีสี่อย่าลืมแลกคอนแทคกันไว้นะจ๊ะ
นี่พวกเธอใส่ไอ้รหัสให้หน่อย เออขอหน่อยไอจีอ่ะ เออขอหน่อยทีนึงไหนก็รู้จักกันละ โอเค หาหนังสือไปแนะนำเพื่อนดีฝ่าเล่มไหนดีวะ งั้นเอาไปให้หมดเลยละกัน หนีกันไปซะละ ฮ่า อยู่คนเดียวอีกแล้ว
I got a bad feeling about this.
เห็นความศีลเสมอกันของสองหนุ่มนี้ไหมล่ะครับ นั่นแหละเขาคงเจอเพื่อนแล้วล่ะ ทุกคนก็มีเพื่อนได้แค่เป็นตัวของตัวเอง เราจะดึงดูดคนที่เหมือนกันเข้ามาในชีวิต Onsite นี้อย่าลืมปลดปล่อยความเป็นตัวของคุณที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่ง